ครูอั๋นใจดีนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำระบบบันทึกภาพบันทึก ไปเยี่ยมบ้านนักเรียนนะครับ อันนี้ก็ เป็นข้อมูลการกรอกข้อมูลนะครับ อย่างเช่น คือที่โรงเรียนผมเนี่ยเขาจะต้องมีการบันทึกภาพนะครับ แล้วก็เอาภาพมารวบรวม เพื่อที่จะส่ง ขอเบิกเยี่ยมบ้านนะครับ ทีนี้ ก็ด้วยความที่เราต้องไปรวบรวมภาพนะครับแล้วเราก็ต้องมาเรียงกันใหม่เนาะมันก็จะยุ่งยากนะครับ ก็เลยเกิดเป็นระบบรวบรวมภาพขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็น เวอร์ชัน1เท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นหน้าเว็บแอปอย่างนี้นะครับ มีข้อมูลแล้วก็ ตรงนี้ เนาะตัวนี้ก็จะกรอกตัวอำเภอไว้ก่อนนะครับ ใส่บ้านเลขที่ครับ สมมุตินะครับ นี่เนาะ ก็ เยี่ยมห้องเดียวก็ห้องเดียวก็เลือกตรงนี้ไปเลยนะครับ แล้วบ้านเลขที่นะครับ ก็จะมี list ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ คือทำให้สะดวกในมือถือนะครับ ก็เลขที่3แล้วกันนะ เลขที่3ก็จะประมาณนี้เลขที่3นายอยู่แล้วนะครับ ชนาทิพย์นามสกุลอย่างนี้นะครับ แล้วก็เลือกรูปนะครับ อันนี้เป็น ขอเลือกเป็นรูป ลูกสาวที่โรงเรียนแล้วกัน หลังจากนั้นก็บันทึกนะครับ อันนี้จะให้สะดวกในมือถือนะครับ เพราะเราถ่ายแล้วเราก็จะบันทึกเลยนะครับ เนาะเพื่อ ที่จะสะดวกนะครับ ก็จะเป็นการบันทึกข้อมูลนะครับ พอแจ้งเรียบร้อย อันนี้ ยังไม่ได้แก้ไขเพราะเป็นเวอร์ชัน1นะครับ ยังเป็นรูปของ การเช็ค ตัวลิงก์ตัวนั้นอยู่นะครับ ของเก่าเนาะ พอเช็คเสร็จปั๊บก็จะมาเข้าแบบนี้นะครับ นี่ครับ ในชีต เสร็จปั๊บก็จะมีรูปนี้นะครับ แล้วทีนี้ ที่มันต้องทำได้ก็คือตรงนี้ นี่นะครับ นะมีรูปนี้เลยนะครับ วันศุกร์ที่9เวลาเท่านี้นะครับบ้านเลขที่เท่านี้เท่านี้นี่นี้นายชนาทิพย์คุณลงเลขที่เท่าไหร่เลขที่เท่าไหร่ก็จะมาลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็น Google Document นะครับ ทีนี้เราไปเยี่ยมบ้านต่อไปเนาะเยี่ยมบ้านต่อไปสมมติว่า เราจะไปบ้านเลขที่ 25 หมู่ 2 ตำบล ทุ่งควายกิน แบบนี้นะครับ เลขที่ 5 อย่างเงี้ยเลขที่ 5 1 2 3 4 5อันนี้เราไปถามเด็กได้นะครับ ถ้าเราจำรหัสไม่ได้เนาะก็จะให้เด็กบอกได้รหัสก็จะหาง่ายนะครับ เลขที่ 5โอเค แล้วก็เลือกรูปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขอเป็นรูปใหม่แล้วกันเนาะ เป็นรูปนี้นะครับ ตอนไปอบรมให้โรงเรียนบ้าน ปงตาเอี่ยมนะครับ ก็กดบันทึกครับ เว็บแอปก็จะทำการบันทึก นะครับ ซึ่ง ก็จะบันทึกรูปเอาไปเก็บไว้ใน Drive นะครับ ใน Google Drive ด้วย เนาะ ไปเก็บใน Google Drive เสร็จปั๊บปึ๊บ ก็จะมาลงชีตเห็นไหมครับ นี่เนาะ ให้ดูตรงนี้ แล้วก็กลับไปดูที่ Document ของเราครับ นี่ครับ ก็จะมาลงตรงนี้ครับ เห็นไหมครับนี่เป็นรูปที่2นะครับ เวลาต่างกันเนาะว่าเลขที่ อันนี้ก็จะสแตมป์ตามเวลาที่เราไปเยี่ยมเลยนะครับ ทีนี้เรา เวลาจะส่งเราจะจัดหน้าจัดกลางจัดให้มี4ภาพ ใน1รูป หรือจะวางข้อมูลยังไงก็ทีนี้ก็ง่ายแล้วมันก็คือการจัดสบายแล้วทีนี้นะครับ ก็ไม่ต้องมาวางภาพเองนะครับ แล้วก็ภาพอันนี้เราถ่ายมาเท่าไหร่ก็ได้นะครับ จะบังคับให้อยู่ในขนาดที่ สูง 200 พิกเซล นะครับ แล้วก็กว้าง 300 พิกเซลนะครับ ก็เวลาถ่ายก็จะเป็นถ่ายแนวนอนเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นบ้านนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ อัปเดตครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ